หลักธรรมในพระพุทธศาสนา เรื่อง ทุกข์ ทุกข์ คือ ความไม่สบายกายไม่สบายใจ ได้แก่ ความจริงว่าด้วยความทุกข์ ความทุกข์นี้แม้ว่าในบางกรณีจะขจัดให้หมดไปได้ แต่ก็สามารถมีมาใหม่ได้อีกเสมอ ดังนั้นเราจึงต้องไม่ประมาท และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงข้อนี้ ดังนี้ ทุกข์จึงเป็นธรรมข้อที่ควรรู้ ธรรมที่ควรรู้นั้นมีมากมาย เช่น หลักธรรมขันธ์ห้า ดังนี้ ขันธ์ห้า เป็นการแสดงองค์ประกอบของชีวิตว่ามีอะไรบ้าง ในทางพระพุทธศาสนา มนุษย์ประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญใหญ่ๆสองอย่าง คือ ส่วนที่เป็นรูปธรรม และส่วนที่เป็นนามธรรม ซึ่งเรียกรวมสั้นๆว่า นามรูป นามรูปนั้นแยกย่อยออกเป็นห้าส่วน เรียกว่าเบญจขันธ์ ได้แก่ หนึ่ง รูปขันธ์ คือ ส่วนที่เป็นร่างกายทั้งหมด และพฤติกรรมทั้งหมดของร่างกายอันประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ ได้แก่ หนึ่ง ปฐวีธาตุ คือ ธาตุดิน มีลักษณะแข็ง แผ่ไปหรือกินเนื้อที่ ปฐวีธาตุภายใน เช่น ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เอ็น กระดูก ม้าม หัวใจ ไส้ใหญ่ อาหารใหม่ อาหารเก่า สอง อาโปธาตุ คือ ธาตุน้ำ มีลักษณะเอิบอาบ อาโปธาตุภายใน เช่น เสลด หนอง เลือด เหงื่อ มัน น้ำลาย น้ำมูก สาม เตโชธาตุ คือ ธาตุไฟ มีลักษณะร้อน เตโชธาตุภายใน เช่น ไฟที่ทำให้กายอบอุ่น ไฟที่ทำให้กายกระวนกระวาย ไฟที่เผาอาหารให้ย่อย สี่ วาโยธาตุ คือ ธาตุลม มีลักษณะพัดไปมา วาโยธาตุภายใน เช่น ลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้อง ลมในไส้ ลมหายใจ สอง เวทนาขันธ์ คือ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นต่อสิ่งที่รับรู้นั้น เวทนามีอยู่สามประการ ได้แก่ หนึ่ง สุขเวทนา คือ ความรู้สึกสบายใจ สอง ทุกขเวทนา คือ ความรู้สึกไม่สบายใจ สาม อุเบกขาเวทนา คือ ความรู้สึกเฉยๆ สาม สัญญาขันธ์ คือ การกำหนดหมายรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง การแยกแยะว่าอะไรเป็นอะไร มิได้แปลว่าคำมั่นสัญญาดังในภาษาสามัญ สี่ สังขารขันธ์ คือ สภาพที่ปรุงแต่งจิตให้ดี ให้ชั่ว หรือเป็นกลางๆ ไม่ดีไม่ชั่ว โดยมีเจตนาเป็นตัวนำ เป็นที่มาของการกระทำทั้งทางกาย วาจา และใจ ห้า วิญญาณขันธ์ คือ การรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสต่างๆ อันได้แก่ จักขุวิญญาณ คือ การรับรู้ทางสายตา หรือการมองเห็น โสตวิญญาณ คือ การรับรู้ทางหู หรือการได้ยิน ฆานวิญญาณ คือ การรับรู้ทางจมูก หรือการได้กลิ่น ชิวหาวิญญาณ คือ การรับรู้ทางลิ้น หรือการลิ้มรส กายวิญญาณ คือ การรับรู้ทางกาย หรือการสัมผัสทางกาย มโนวิญญาณ คือ การรับรู้ทางใจ หรือการคิด